Channel Apple Story รวมหลากหลายเรื่องราว มีทั้งสาระน่ารู้และความบันเทิง กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Apple Story วันนี้ช่องของเราจะพาทุกคนมาฟังความคิดเห็นของชาวต่างชาติกัน หลังได้ชมคลิปวิดีโอการเปรียบเทียบเมืองหลวงทั้งสองเมือง ซึ่งนั่นก็คือกรุงเทพมหานครประเทศไทย กับกรุงมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์ ซึ่งคลิปดังกล่าวก็ได้เปรียบเทียบให้เห็นถึงลักษณะทางภูมิศาสตร์ โครงสร้างพื้นฐาน สภาพแวดล้อมรวมไปถึงสถานที่สำคัญต่างๆของทั้งสองประเทศ และจากคลิปวิดีโอนี้เองก็ได้มีผู้คนเข้ามาพูดคุยแสดงความคิดเห็นเอาไว้เป็นจำนวนมาก เราจึงได้หยิบยกเอาคอมเมนต์บางส่วนนำมาแปลเพื่อให้ทุกคนได้ฟังกัน และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาฟังความคิดเห็นของพวกเขากันเลยว่าจะมีความคิดเห็นว่าอย่างไรกันบ้าง มาเริ่มกันที่ความคิดเห็นของชาวต่างชาติท่านแรกกันเลยได้กล่าวว่า ทั้งกรุงเทพและมะนิลาเป็นเมืองสำคัญอันดับต้นๆของอาเซียน เมืองหลวงทั้งสองแห่งนี้มีความโดดเด่นด้านสุนทรียศาสตร์และผู้คน ทั้งสองประเทศเป็นมิตรและมอบประสบการณ์ทางวัฒนธรรมที่ไม่เหมือนใครให้กับคุณ และฉันเคยไปมาทั้งสองเมืองนี้แล้ว บอกได้คำเดียวว่ากรุงเทพให้กลิ่นอายของยุคก่อนอาณานิคม แม้ว่าไทยจะไม่เคยตกเป็นอาณานิคมเลยก็ตาม วัดพุทธและสถานที่อื่นๆสวยงามมาก ในขณะที่กรุงมะนิลากำลังให้บรรยากาศยุคหลังอาณานิคมด้วยโบสถ์และอาคารสไตล์ตะวันตกอันทันสมัยเหนือสิ่งอื่นใด ทั้งสองแห่งมีตึกสูงระฟ้าตระหง่านและย่านศูนย์กลางธุรกิจที่ดีที่สุดในอาเซียน ความคิดเห็นชาวต่างชาติท่านต่อมาก็ได้กล่าวว่า ฉันเป็นคนอเมริกันและเคยไปสัมผัสทั้งสองเมือง ฉันไปกรุงเทพครั้งแรกและสังเกตว่ามีวัดมากมายที่เป็นเอเชีย และฉันไปฟิลิปปินส์ฉันประหลาดใจ ฉันรู้สึกเหมือนว่าอยู่ในยุโรป ทั้งสองเมืองเป็นเมืองที่ดีสำหรับฉัน ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่ามะนิลาเป็นเหมือนพิพิธภัณฑ์ ต่างยุคต่างสมัยแต่ก็มีเสน่ห์ในตัวมันเอง กรุงเทพรู้สึกเหมือนว่าทุกอย่างกำลังก้าวไปข้างหน้าและทุกอย่างก็กำลังเปลี่ยนแปลง เป็นเมืองที่ทันสมัยอย่างแท้จริง ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าฉันเคยไปมาทั้งสองประเทศแล้ว เลือกไม่ถูกระหว่างมะนิลากับกรุงเทพ ทั้งสองมีอะไรหลายอย่างที่คล้ายกัน แต่อาจมีต่างกันบ้างในเรื่องของวัฒนธรรมผู้คน รักมะนิลาและกรุงเทพจากจาการ์ตาอินโดนีเซีย ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าฉันเคยไปทั้งสองเมืองนี้สวยพอๆกัน กรุงเทพมีข้อได้เปรียบเล็กน้อยด้วยเรื่องของราคาโรงแรมและอินเทอร์เน็ตที่ดีมาก ส่วนมะนิลาก็มีข้อได้เปรียบเช่นกัน คุณสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้อย่างง่ายดาย อาหารทั้งสองเมืองมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ดังนั้นนักท่องเที่ยวทุกคนต้องได้มาเยือนทั้งสองเมืองนี้ให้ได้ พวกเขามีอะไรให้น่าค้นหาอีกมากมาย ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าก่อนอื่นฉันรักเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในประเทศไทยมีวัดพุทธและวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ ส่วนฟิลิปปินส์สำหรับฉันนั้นประหลาดใจตั้งแต่อาคารยุคอาณานิคมไปจนถึงแสงไฟในเมืองที่สวยงาม ทั้งสองประเทศมีการพัฒนาและปรับปรุงที่ดีขึ้น ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าเห็นได้ว่าทั้งสองเมืองมีวัฒนธรรมที่แตกต่างกัน และคุณสามารถเห็นในกรุงมะนิลาว่าถูกปกครองโดยสเปนเป็นเวลาหลายร้อยปี มันดูเป็นยุโรปมาก ด้วยโบสถ์และสถาปัตยกรรมสเปนมากมาย ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าฟิลิปปินส์สวยมาก ปีที่แล้วฉันไปฟิลิปปินส์และรู้สึกเหมือนอยู่บ้านในสเปนของตัวเอง ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าฉันเลือกมะนิลาในฟิลิปปินส์ ฉันอยากเห็นที่นั่นและอยากไปอยู่ที่นั่น ฉันคิดว่าฟิลิปปินส์เป็นประเทศที่ดีในอาเซียน ชาวฟิลิปปินส์เป็นมิตร มีความสุขไม่แบ่งแยกประเทศอื่น รักจากประเทศกัมพูชา ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าฉันรักกรุงเทพ ฉันไปมาแล้ว2ครั้งรู้สึกเหมือนอยู่ในโลกใหม่ที่มีวัฒนธรรมที่สวยงาม แต่ฉันก็รักมะนิลาเช่นกัน นอกเหนือไปจากวัฒนธรรมแล้วมะนิลามีหลายสิ่งหลายอย่างที่จะนำเสนอซึ่งหาไม่ได้จากที่ไหนในโลก เป็นเบ้าหลอมรวมของตะวันออกและตะวันตกอย่างแท้จริง ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าฉันค่อนข้างชอบกรุงเทพมากกว่าฟิลิปปินส์ เพราะมีพระราชวังและวัดวาอารามที่น่าตื่นตาตื่นใจแบบตะวันออก แต่รวมถึงมะนิลาด้วย ซึ่งมีโบสถ์สไตล์ยุโรป และพระราชวังยุคอาณานิคมด้วย มันเจ๋งมาก 2 เมืองดัง 2 ประเทศสุด Amazing รักจากอิตาลี ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าประเทศไทยถือเป็นอีกหนึ่งประเทศที่มีระบบโครงสร้างพื้นฐานที่ดี รวมถึงค่าครองชีพที่ถูก ผู้คนเป็นมิตรให้การช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าฉันรักกรุงเทพ ซึ่งเป็นหนึ่งในประเทศในเอเชียที่ฉันชื่นชอบ ฉันเคยไปที่นั่นหลายครั้งและยังคงกลับมาเรื่อยๆ ที่นี่มีสถานที่ที่น่าไปเยี่ยมชมมากมาย ชอบอาหารและที่สำคัญที่สุดคือคนไทยอบอุ่น ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าประเทศไทยจะเป็นจุดหมายปลายทางในต่างประเทศแห่งแรก ฉันติดตามรายการและการท่องเที่ยวของไทย เพื่อสักวันจะได้ไปเยือนและสัมผัสประเทศไทยด้วยตัวเอง ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าสำหรับฉันมะนิลาเป็นเมืองที่สวยงาม และไม่มีอุปสรรคด้านภาษา ทุกคนที่นั่นสามารถพูดภาษาอังกฤษได้อย่างคล่องแคล่ว ซึ่งต่างจากประเทศไทยที่ผู้คนด้อยภาษาอังกฤษ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าหยุดเปรียบเทียบ เราทุกคนอยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เราเหมือนพี่น้องกัน ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าทั้งสองคือเมืองที่ยิ่งใหญ่พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกสบายสำหรับผู้มาเยือน ฟิลิปปินส์และกรุงเทพเป็นเมืองที่ฉันชื่นชอบที่สุดเมืองหนึ่ง ทั้งผู้คน อาหาร ภูมิอากาศ ห้างสรรพสินค้า การจราจร และบรรยากาศทั่วไป ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าประเทศไทยสวยงามมาก ผู้คนเป็นอิสระ เป็นเมืองที่ทันสมัยและล้ำในเรื่องของเทคโนโลยี ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่ามะนิลามีเสน่ห์มาก ฉันชอบโบสถ์คาทอลิกและโครงสร้างแบบนีโอคลาสสิกแบบยุโรปมาก ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่ากรุงเทพคือเมืองแห่งวัฒนธรรมและอาหาร มะนิลาเป็นเมืองที่ใช้ภาษาอังกฤษ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าทำได้ดีมาก นี่เป็นการนำเสนอที่ดีมากระหว่างมะนิลากับกรุงเทพ หรือสาธารณฟิลิปปินส์กับราชอาณาจักรไทย ทั้งสองประเทศเป็นพันธมิตรที่แข็งแกร่งในด้านเศรษฐกิจ วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีและอีกมากมาย ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าสำหรับฉัน ฟิลิปปินส์ประเทศตะวันตกบางประเทศชอบไปเที่ยวฟิลิปปินส์เพราะมีชายหาดที่สวยงาม ผู้คนสวยงามและชาวฟิลิปปินส์ก็ฉลาด ฟิลิปปินส์พวกเขาพูดภาษาอังกฤษได้ดีมาก และบางคนก็พูดภาษาสเปน จีน ฝรั่งเศส และอีกมากมาย ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าฉันชอบกรุงเทพมากกว่า วัฒนธรรมเป็นไทยแท้ที่ไม่เหมือนใคร อาหารอร่อยมาก ราคาโรงแรมถูกกว่ามะนิลาและอินเทอร์เน็ตก็เร็ว ผู้หญิงและผู้ชายไทยมีเสน่ห์มากแต่งตัวตามสมัยนิยม ฉันมาเที่ยวกรุงเทพทุกปี รักประเทศไทย ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าโครงสร้างพื้นฐานของกรุงเทพมหานครเหมาะแก่การท่องเที่ยว แหล่งอาหารสถานที่ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมและสถานบันเทิงยามค่ำคืนที่น่าตื่นตาตื่นใจ สิ่งนี้จึงทำให้มีผู้มาเยือนหลายล้านคนในแต่ละปี และฉันคิดว่าแนวคิดเรื่องความบันเทิงและสถานที่ท่องเที่ยวของกรุงมะนิลา พวกเขาส่วนใหญ่มีแค่ไปห้างสรรพสินค้า ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าคุณไม่จำเป็นต้องเปรียบเทียบ ทุกประเทศมีความสวยงามของตัวเอง ฉันรักฟิลิปปินส์และฉันก็สนใจที่จะเรียนรู้วัฒนธรรมไทยเช่นกัน ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าสองเมืองที่แตกต่างกันด้วยคุณสมบัติพิเศษที่ทำให้พวกเขาพิเศษ เช่นเดียวกับเรา มนุษย์เราทุกคนมีความสามารถความพิเศษในแบบของเรา ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าฟิลิปปินส์หรือไทย พวกเขาสองประเทศแตกต่างกันด้วยความรู้สึกและวัฒนธรรมที่ต่างกัน เพียงแค่รอคุณค้นพบ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าฉันมาจากมาเลเซีย และฉันได้เดินทางไปทั้งสองประเทศแล้ว แต่ไม่มีอะไรจะเปรียบเทียบได้จริงๆ เพราะฉันชอบทั้งสองในหลายๆด้าน และความคิดเห็นท่านสุดท้ายเป็นชาวฟิลิปปินส์ก็ได้เข้ามากล่าวว่า ฉันมาจากฟิลิปปินส์และตอนนี้ฉันอาศัยอยู่ในประเทศไทยมา10 ปีแล้ว ทั้งสองประเทศเป็นบ้านของฉัน แม้ว่าไทยกับฟิลิปปินส์จะต่างกัน แต่ก็มีอะไรหลายอย่างที่เหมือนกัน ทั้งอัธยาศัยที่ดีของผู้คน และฉันก็รักทั้งสองประเทศมาก บ้านที่เป็นบ้าน และนี่ก็คือความคิดเห็นบางส่วนของชาวต่างชาติที่ได้เห็นคลิปวิดีโอการเปรียบเทียบเมืองหลวงทั้งสองเมือง และคลิปนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นมิได้มีเจตนาสร้างความแตกแยกระหว่างประเทศ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ